พระฤาษีตาไฟ ตำนานฤาษีในสายพระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ไทย 1. บทนำ พระฤาษีตาไฟในสายศรัทธาไทย พระฤาษีตาไฟเป็นหนึ่งในฤาษีที่คนไทยรู้จักและเคารพบูชามาแต่โบราณปรากฏอยู่ทั้งในพิธีกรรมสายอาคมและวรรณกรรมพื้นบ้านโดยเฉพาะในสายไสยเวทและการไหว้ครูมักเอ่ยนามร่วมกับฤาษีนานอดและฤาษีตาวัวถือเป็นครูบาอาจารย์ฝ่ายราศีที่เกี่ยวโยงกับพุทธศาสนาโดยตรงทั้งในด้านจิตภาวนาและสมาธิขั้นสูง 2. ฤาษีในบริบทพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในสมัยพุทธกาล ฤาษี หรือ ดาบส คือผู้แสวงหาความหลุดพ้นด้วยการบำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัดก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ทรงเคยศึกษากับฤาษีสองท่านคืออาลานดาบและอุทกดาบซึ่งสอนวิธีเข้าฌานสมาบัติเป็นพื้นฐานที่ส่งผลต่อการบำเพ็ญของพระองค์ พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธฤาษีในฐานะผู้หลงผิดหากแต่ทรงวางหลักฐานการปฏิบัติที่ก้าวลึกกว่านั้นคือใช้ฌานเพื่อเจริญวิปัสสนาและหลุดพ้นจากสังสารวัฏจึงกล่าวได้ว่าฤาษีในพุทธศาสนาเป็นดั่งผู้ใฝ่ธรรมที่ยังไม่ถึงปลายทาง 3. พระฤาษีตาไฟ ฤาษีผู้ทรงตบะและดวงตาที่สามตำนานพระฤาษีตาไฟกล่าวถึงท่านว่าเป็นผู้มีตาที่สามกลางหน้าผากซึ่งเมื่อเปิดจะปลดปล่อยไฟประไลกันอันเป็นพลังจิตขั้นสูงความเชื่อนี้สัมพันธ์กับแนวโยคศาสตร์ในคติอินเดียที่ตำแหน่งกลางหน้าผากเรียกว่าอาชญาจักราซึ่งในสายวิชาพุทธวชรยานเช่นทิเบตและพุทธมหายานถือว่าเป็นจุดของปัญญาญาณหรือทิพยจักษุในสายพระพุทธศาสนาเถรวาทไทยการมีตาที่สามยังสื่อถึงการบรรลุอภิญญาซึ่งเกิดจากฌานสมาบัติได้แก่ตาทิพย์หูทิพย์รู้ใจผู้อื่นห่อเหินและแสดงฤทธิ์ต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่พบในพุทธประวัติเช่นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรหรือแม้แต่พระอรหันต์ไทยบางรูปในตำนานเช่นหลวงปู่โลกอุดร 4. พระฤาษีในประวัติศาสตร์และพิธีกรรมไทยฤาษีในประวัติศาสตร์ไทยมีบทบาทหลายด้านได้แก่ ที่ปรึกษากษัตริย์ ตามพงศาวดารและวรรณกรรมเช่นรามเกียรติ์หรือไตรภูมิพระร่วงฤาษีมักเป็นผู้แนะนำธรรมและให้คำทำนาย ครูในพิธีกรรม ในพิธีไหว้ครูไทยจะมีการระลึกถึงฤาษี108 ตนโดยเฉพาะฤาษีตาไฟซึ่งเป็นหนึ่งในครูใหญ่ของสายวิชาอาคม ต้นแบบแห่งความเพียร ฤาษีถูกยกย่องว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมโดยไม่ย่อท้อซึ่งตรงกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเช่นวิริยะอธิษฐานและสมาธิ ในหลายท้องถิ่นรูปเคารพพระฤาษีตาไฟจะมีอุณาโลมกลางหน้าผากและเปลวเพลิงเหนือศีรษะเป็นการแสดงถึงตบะความบริสุทธิ์ทางจิตและพลังภายในตามแนวพุทธผสมพราหมณ์ 5. ความสัมพันธ์กับพระศิวะในบริบทพุทธไทย พระราศีตาไฟมักถูกโยงกับพระศิวะ หรือพระอิศวร เทพเจ้าผู้ทรงสามเนตรที่เมื่อลืมตาที่สามขึ้นจะปลดปล่อยไฟทำลายล้างเช่นเดียวกับฤาษีตาไฟความเชื่อนี้สะท้อนแนวผสมผสานระหว่างพุทธกับศาสนาพราหมณ์ในไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมาโดยเฉพาะการที่ราชสำนักใช้ภาพลักษณ์เทพเจ้าและฤาษีเพื่อเสริมอำนาจทางการเมืองและศาสนา บทสรุปพระฤาษีตาไฟคือสะพานเชื่อมระหว่างธรรมะกับพลังจิต พระฤาษีตาไฟจึงไม่ได้เป็นเพียงฤาษีในตำนานหากแต่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ฝึกตนจนบรรลุพลังภายใน ตามแนวทางของพุทธศาสนาและโยคศาสตร์ตำนานของท่านสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาในพลังจิตการฝึกจิตให้บริสุทธิ์และการเข้าถึงธรรมขั้นสูงที่มีอยู่ในวัฒนธรรมไทยทั้งระดับประชาชนและราชสำนัก